มินนี่พามาอยู่ที่วัดสวนแก้วอยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะของหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโนพระราชธรรมนิเทศนะคะและช่วงนี้ค่ะหน้าร้อนนะคะเป็นฤดูกาลของมะม่วงเลยที่วัดนี้มีมะม่วงอยู่หนึ่งสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์โบราณอายุกว่าร้อยปีที่นี่เป็นแหล่งปลูกขนาดใหญ่เลยนะคะมีชื่อว่ามะม่วงยายกล่ำค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปชิมกัน คราวนี้เรามาดูลักษณะของมะม่วงยายกล่ำกัน ถ้าจะดูว่านี่คือมะม่วงยายกล่ำนี่ต้องสังเกตส่วนไหนบ้างพี่หนูคะ
อ่าทีแรกถ้ายังไม่มีลูกเราก็จะดูใบก่อน
จ้ะ
ใบเขาจะเล็กๆแล้วเขาจะห่อๆเห็นไหมครับ
ใบจะต้องเรียวเรียวห่อห่อ
อ่า ห่อๆ
อ่า
เสร็จแล้วพอเป็นลูกก็จะอุ้มๆเป็นเสี้ยวเสี้ยวอ่าลูกถ้าถ้ามาประกบมันจะมันเหมือนเหมือนหัวใจวะ
อืม เขาจะออกเป็นเหมือนแบบครึ่งนึงของหัวใจหรือเหมือนเม็ดถั่วเหลืองอะไรอย่างงี้ไหมเหมือนเม็ดถั่วเหลืองยักษ์
ใช่ใช่ ใช่มันมันอุ้มอุ้มเห็นไหมครับมันมันจะอุ้มอุ้ม
ค่ะ เนี่ยแล้วก็ พอมาประกบกันก็
ใช่
พอจะเป็นหัวใจได้
ใช่
แบบนี้นี่คือขนาดผลปกติเขาไหมพี่นุนี่คือแบบว่าแก่เต็มที่ยัง
มันใหญ่กว่านี้อีก ไอ้นี่แก่แต่ไม่จัด
แก่แต่ไม่จัด
ใช่อยู่ประมาณ
แล้วถ้าแก่แบบว่ายังไม่สุกกินได้ไหม
มันจะเปรี้ยวคือมันไม่แก่จัดเราต้องแก่กว่านี้อีกให้ขาวพอขาวเสร็จนวลนวลเอกออกมาสีส้มหน่อยๆอ่าอย่างนั้นน่ะ
อืม บาร์นี่ต้นนี้สูงมากๆเลยนะพี่นุนะ
ครับ ขนาดนี้ยังมองไม่เห็นนะ <laughs> ต้องให้คนขึ้นไปเขาเขาขึ้นบ่อย
ตะกร้อสอยก็ไม่ถึงต้องปีนเลย
ไม่ถึงต้องปีนต้องปีนนะครับ
รบกวนด้วยนะคะปกติพี่เขาปีนอยู่แล้วใช่ไหมพี่นุ
ปีนปีนอยู่อยู่
โอเคจัดการเลยค่ะพี่หนูฝากความหวังไว้ที่พี่เลย
ไม่ต้องทำประกัน
<laughs> ปีนต้นมะม่วงร้องหาประกันแล้ว
มาแล้ว
อุ้ยมาแล้วโอ้โหขอบคุณค่ะนี่ถ้ามะม่วงยายกล่ำที่แก่จัดนะคะสังเกตว่าหัวจะเหลืองๆแบบนี้
จะ ใช่ใช่ใช่
แล้วผลก็จะแบบ เต่งตึงใหญ่ขึ้นมา โอ้เนื้อข้างในมันเป็นสีเหลืองแล้ว
อ่า ใช่อ่านี่นี่สุกกินได้
แบบนี้แก่จัดแต่ว่าถ้าจะให้สุกมากกว่านี้เนี่ย
แก่จัด เจ็ดวัน
ต้องบ่มหน่อย
เจ็ดวัน
อีกเจ็ดวันแต่เดี๋ยวชิมระยะนี้ก่อนว่าถ้าเกิดแก่เก็บมาจากต้นเนี่ยจะเป็นยังไง
ใช่ แต่ถ้าเหลืองๆแล้วจะหวาน
อืม มินชอบ
อืม
มินเป็นคนชอบกินแบบว่าไม่หวานมากหวานหวานอมเปรี้ยว
อืม
ระยะเนี้ยมินว่าจะคล้ายๆกับน้ำดอกไม้รสชาติแต่ความหอมมามากกว่าแล้วเนื้อคือ ไม่มีเสี้ยนเลยอะเห็นเหมือนเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยแต่ไม่ให้เสี้ยนอะ
ไม่มีไม่มี ครับ
อืม
ไอ้นี่ไอ้นี่หวาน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 มากหวานมาก
อืม อันนี้คือ ผ่านไปเจ็ดวันอันนี้เราปอกกินกันในสวนแบบว่า
ใช่ใช่สดๆเลยสดๆเลย
ง่ายๆนะคะ นี่ให้ดูเนื้อ
อืม นี่จะฉ่ำๆเลยนะ
ฉ่ำมากสีจากเหลืองทองอ่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นเหลืองส้มพอสุก อื้อหื
หวาน หวานเลยล่ะ
อ จับใจมากเลยอ่ะ อันนี้คือสุกแบบเขาเรียกสุกจัดๆเลยถูกไหมคะ
จัดจัดจัดเลยอะ
คือเนื้อไม่เละนะ ออกเป็นแบบว่า เนื้อเหมือนเยลลี่เลย แล้วรสชาตินะคะ คือหอมมากหวานฉ่ำคราวนี้ยุ่งแล้ว ต้องหามะม่วงยายกล่ำกินทุกฤดูแล้ว แล้วฤดูกาลที่เราจะได้แบบอร่อยกับมะม่วงยายกล่ำนี่มันมีช่วงไหนบ้างพี่นุ
ปลายมีนาแล้วกลางกลางเมษา
ค่ะ
ปลายเมษาเนี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณเดือนนี้
อืม มันสั้นมากเลยนะ ทั้งปีอะนะคะ
ใช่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 ประมาณนี้แหละเดือนสองเดือนประมาณนี้ไม่เกินนี้
โอ้สั้นมาก
สั้นสั้นสั้น
ใครมาเที่ยววัดสวนแก้วนะคะ ก็มานั่งรถชมสวนแบบมินได้ แล้วก็สามารถมาช้อปปิ้งผักผลไม้ตามฤดูกาลโดยเฉพาะมะม่วงได้นะคะ
ได้
ที่ตลาดอยู่ในวัดสวนแก้วเลยเปิดทุกวันเนาะ
ครับ แต่ทุกวันทุกวัน
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี่นุ
อ่าแปดโมงเลิกห้าโมง
แปดโมงถึงห้าโมงเย็น วันนี้ขอบคุณพี่นุมากๆนะคะ โอ้โห เพิ่งเคยมาเที่ยวสวนปกติแวะแต่ตลาดอย่างเดียวแล้วกลับบ้านเลย อุดมสมบูรณ์มาก